สวัสดีค่ะ นักศึกษา ครูก็จะมาลองทบทวนความรู้สำหรับที่ต้องสอบในวันพรุ่งนี้นะคะ บางข้อก็อาจจะคล้ายแต่บางข้อก็ไม่เหมือนนะคะอ่าเราจะใช้เวลาอย่างรวดเร็วนะคะ ในการทบทวนความรู้นะคะ มาดูที่ข้อแรกนะ หญิงตั้งครรภ์รายใดมีความจำเป็นไม่มีความจำเป็นในการรับไว้ดูแลในห้องคลอดนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องรับไว้ในห้องคลอดเรามาดูนะว่า แต่ละข้อเป็นยังไงบ้างอะมาดูข้อสุดท้ายก่อน ข้อสุดท้ายเนี่ยท้องที่เท่าไหร่คะท้องท้องแรกนะคะ เวลาดูว่าท้องแรกหรือท้องหลังให้ดูว่าเขาเคยคลอดหรือเปล่าดูที่ P นะคะ ถ้า P เนี่ยมีหนึ่งสองสามแสดงว่าเคยคลอดแล้วนับเป็นท้องหลัง ถ้า P ศูนย์แปลว่าไม่เคยคลอดอะเรามาดูข้อสุดท้ายนะคะ ท้องแรกสามสิบแปดสัปดาห์อะทีนี้ครบกำหนดคลอดคือเท่าไหร่คะครบคือสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสองสัปดาห์ ทีนี้ถ้าก่อนถ้าต่ำกว่าสามสิบเจ็ดไปคือถ้าเป็นยังไงคะ ต่ำกว่าสามสิบเจ็ดแปลว่า preterm นะคะ อันนี้เทอมนะ แล้วก็ถ้ามากกว่า สี่สิบสองเราเรียกว่า post term นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเอ่อสี่ สี่สิบเอ็ดก็ต้องดูแลแบบ post term นะคะ อะทีนี้แต่ว่าช่างมันอะเรามาดูนี้ก่อนว่าครรภ์แรก สามสิบแปดสัปดาห์ก็ถือว่าอยู่ในเทอมใช่ไหมคะ มีถุงน้ำคร่ำแตก ไม่มีมูกเลือดออกทางช่องคลอด ถุงน้ำคร่ำแตกไม่ว่าเจ็บครรภ์หรือไม่เจ็บครรภ์ต้องนอนโรงพยาบาล ถุงน้ำคร่ำแตกไม่ว่าเจ็บครรภ์หรือไม่เจ็บครรภ์ต้องให้คนไข้รีบมาโรงพยาบาล และต้อง admit นะคะ เพราะว่าถ้าไม่มาอาจจะเกิดอะไรอาจจะติดเชื้อ อาจจะเกิดสายสะดือพลัดต่ำอื่นๆนะคะ ต่อไปครรภ์แรกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อข้อนี้แปลว่าต้องนอนนะ ต่อไปครรภ์แรกสามสิบเจ็ดสัปดาห์สามสิบเจ็ดสัปดาห์ก็อยู่ในเทอมเหมือนกัน มีอาการปวดศีรษะจุกแน่นลิ้นปี่อ่าไม่เจ็บครรภ์ก็จริงแต่อาการปวดศีรษะจุกแน่นลิ้นปี่เป็นอาการอะไรคะ เป็นอาการของ พี ไอ เอช หรือ severe พี ไอ เอช ความดันโลหิตสูง ถ้าไม่มาโรงพยาบาลไม่นอนโรงพยาบาลคนไข้อาจจะเป็นยังไงอาจจะชักได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องนอน ต่อไปนะคะครรภ์แรกเหมือนกันแต่เป็น preterm เจ็บครรภ์ห่างๆไม่สม่ำเสมอ ถ้าเมื่อไหร่ต่ำกว่า สามสิบเจ็ด สัปดาห์ สามสิบหกบวกหกลงไป นอนโรงพยาบาลต่อให้เจ็บครรภ์ห่างๆต่อให้เจ็บเตือน ต่อให้เจ็บไม่จริงก็ต้องนอนโรงพยาบาล เพราะอะไร เพราะเรากลัวคลอดก่อนกำหนดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเจ็บครรภ์ห่างๆ ไม่สม่ำเสมอแต่อายุ สามสิบแปด สัปดาห์อย่างเงี้ย ต้องนอนโรงพยาบาลไหมคะ ตอบว่าไม่ต้องอ่านะคะ ต่อไปท้องหลัง สี่สิบ สัปดาห์แล้วนะคะ ไม่เจ็บครรภ์หรือว่าเจ็บเตือนแบบเนี้ย เจ็บเตือน คิดว่าต้องนอนโรงพยาบาลไหมคะ คำตอบคือไม่ต้องนะคะ ให้คนไข้กลับไปบ้านเดินเยอะๆ แล้วก็ค่อยมาโรงพยาบาลตอนเจ็บเยอะๆนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เจ็บเยอะก็ต้องนัดเอ่อถ้ากลับไปแล้วไม่เจ็บมากเนี่ย ก็ต้องนัดมาโรงพยาบาลทุกหนึ่งสัปดาห์และเพราะอายุครรภ์ใกล้ครบกำหนดแล้วนะคะ สี่สิบ สัปดาห์ยังไม่จำเป็นต้องรับไว้นอนโรงพยาบาล ถ้าเมื่อไหร่ที่อายุใน สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบสอง แล้วเจ็บครรภ์ไม่เยอะ ไม่มีน้ำ ไม่มีน้ำเดิน เจ็บเตือน ปากมดลูกไม่เปิด อันนี้กลับบ้านก่อนได้แล้วค่อยมาตอนเจ็บเยอะๆ แต่แต่ว่าตรงนี้ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงว่า สี่สิบเอ็ด สัปดาห์เนี่ยบางทีคุณหมอให้นอนเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกนี้อาจจะมี fetal distress ได้นะคะ อาจจะมีน้ำคร่ำเป็นติ๊กแม็กได้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าว่าไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลก็คือต้องตอบว่าข้อหนึ่งอ่านะคะ ต่อไปเรามาที่ข้อสองนะคะ ขออภัยนะคะเมื่อกี้สัญญาณหายอ่ะต่อไปนะคะมาที่ข้อสองนะคะ ข้อสองนะคะ ขนาดรับใหม่ในห้องคลอด หญิงรายใดควรทำการสวนอุจจาระ หญิงรายใดควรทำการสวนอุจจาระนะคะ ขนาดรับใหม่ในห้องคลอดนะคะ ทีนี้ข้อห้ามในการสวนคืออะไรจำได้ไหมคะ ข้อห้ามในการสวนคือต้องไม่เป็นท่าผิดปกติ เช่นท่าก้น ท่าขวางได้ไหมคะ ท่าขวางก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องไม่แบบ ไม่แบบ preterm ใช่ไหมคะ preterm เราก็สวนไม่ได้ใช่ไหมใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่า แต่ละข้อของเรามีอะไรบ้าง เรามาดูข้อแรกเอ่อข้อสุดท้ายก่อน ครรภ์แรก สามสิบเก้า สัปดาห์ ส่วนนำเป็นก้น ถุงน้ำยังไม่แตกสวนไหมคะ ส่วนนำเป็นก้นไม่ว่าถุงน้ำแตกหรือไม่แตกไม่ต้องสวนเด็ดขาดห้ามสวนนะคะ ห้ามสวนเพราะอะไร เพราะจะเกิดภาวะสายสะดือพลัดต่ำได้ในกรณีที่ถุงน้ำคร่ำแตกแล้ว หรือถ้าถุงน้ำคร่ำไม่แตกก็จะทำให้แรงดันเนี่ยมันไปที่ช่องคลอดเยอะนะคะทำให้มีโอกาสเกิดถุงน้ำคร่ำแตกได้นะคะ และเมื่อถุงน้ำคร่ำแตกก็จะเกิดสายสะดือย้อยลงมาได้ เพราะอะไร เพราะว่า เอ่อเชิงกรานนะคะ กับถ้าก้นเนี่ยมันจะไม่ fix ก้นเนี่ยจะไม่ fix เชิงกรานจะไม่สามารถ engage ได้ เมื่อ engage ไม่ได้มันก็จะมีรูให้สายสะดือพลัดต่ำนะคะ แล้วก็เมื่อ engage ไม่ได้เนี่ยถ้าเราไปสวนเนี่ยแรงดันก็จะมาที่เอ่อปากช่องคลอดเยอะก็อาจจะมีถุงน้ำคร่ำแตกก่อนได้นะคะ ต่อไปนะคะครรภ์แรก สามสิบเก้า สัปดาห์ปากมดลูกเปิด เจ็ด เซน เรามีข้อห้ามการสวนว่าครรภ์แรกห้ามสวนตอน เจ็ด เซนขึ้นไป ครรภ์หลัง สี่สิบ สัปดาห์ปากมดลูก ห้า เซน ครรภ์หลัง ห้า เซนขึ้นไปห้ามสวนอ่าเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสองสองข้อแล้วนะที่ห้ามสวนอ่ะสามข้อแล้วนะคะ ทีนี้ข้อห้ามอะไรอีกบ้างมีเลือดสดสวนได้ไหมคะเลือดสดเลือดสดก็สวนไม่ได้ preterm ไม่สวนอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งข้อหนึ่งครบกำหนดนะคะเพิ่มคือสามสิบเจ็ดนะคะ มีอาการเจ็บครรภ์ทุกแปดนาที แสดงว่าเจ็บครรภ์ถี่หรือยังยังไม่ถี่โจทย์ข้อนี้ยังไม่ค่อยครอบคลุมถ้าครอบคลุมควรบอกด้วยปากมดลูกเปิดเท่าไหร่นะคะ ก็เท่าที่โจทย์มีควรจะตอบข้อหนึ่งนะคะ คือสามสิบเจ็ดสัปดาห์นะคะเธอครบกำหนดเจ็บครรภ์ห่างๆ เจ็บครรภ์ทุกแปดนาทีถือว่าห่างถ้าเจ็บครรภ์ถี่คือเท่าไหร่คะ interval สองนาทีโดยเช่นสี่สิบห้าขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าถี่ใช่ไหมคะ ถ้าถ้าเจ็บทุกแปดเนี่ยปากมดลูกอาจจะแค่หนึ่งถึงสองเซนนะคะ เพราะนั้นสวนได้นะคะ ทีนี้อะไรอีกที่ไม่สวนบ้าง เอ่อ น้ำเดินแล้ว เอ็ม อาร์ นะคะถุงน้ำคร่ำแตกแล้วแต่ station ยังอยู่ลบหนึ่งลบสองลบสามทำไมไม่สวน ก็เช่นเดียวกันก็อาจจะเกิดสายสะดือพลัดต่ำไม่ว่าจะเป็นท่าหัวท่าก้นนะคะ ห้ามสวนในกรณีน้ำเดินแล้วแต่ถุงน้ำคร่ำยังอยู่สูง เออแต่ส่วนนำยังอยู่สูงนะคะ สวนไม่ได้นะคะ เพราะจะเกิดสายสะดือพลัดต่ำโอเค ต่อไปเราไปข้อต่อไปนะคะ ขณะรับใหม่ผู้เข้ารายใดควรได้รับ การตรวจภายใน ทุกคนต้องข้อต้องจำข้อห้ามของการตรวจภายในให้ได้ ข้อห้ามของการตรวจภายในคืออะไรบ้างคะ มีเลือดสดออกทางช่องคลอด เลือดสด เลือดสดห้าม เลือดสดเท่ากับอะไร การมีเลือดสดหมายความว่าอาจมีรกเกาะต่ำรกเกาะต่ำคือรกเกาะที่ปากมดลูก ถ้าเราไปสวนจะเกิดอะไรคะ ถ้าเราจะสวน ถ้าเราไปสวนอาจจะเกิดอะไร อาจจะเกิดการฉีกขาดและเลือดออกเยอะขึ้นนะคะ เลือดออกมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะไม่สวนนะคะ ต่อไป preterm ครูขออภัยไม่ใช่สวน พี วี ตรวจภายใน พี วี ก็คือห้ามเหมือนกันนะคะ ในกรณีที่เอ่อมีเลือดสดนะคะ สวนก็ห้ามเหมือนกันอ่ะต่อไปตรวจภายในนะคะ ในกรณี preterm แต่เจ็บครรภ์ห่างๆสวนได้ไหม พี วี ได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะเราคิดว่าเขาน่าจะ มีภาวะเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ดังนั้นการตรวจภายในจะเป็นการกระตุ้นให้เขายิ่งเจ็บครรภ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีความจำเป็นเอ่อจริง ๆ คือคนไข้รับใหม่เนี่ยบางทีจำเป็นต้องประเมินแหละสักครั้ง เพราะฉะนั้นเรารายงานคุณหมอ คุณหมออาจจะมาตรวจและใช้speculum มาหาใส่เข้าไปแล้วดูปากมดลูกว่าเปิดเท่าไหร่ แต่ในกรณีที่แบบ preterm สามสิบหกสัปดาห์คนไข้เจ็บท้องมากเออทุกสองนาทีบอกว่าอยากเบ่งถ่ายอุจจาระทำไง ก็ต้องสวนนะคะ ไม่นั้นจะเกิดการคลอด ขึ้นโดยที่เราไม่สามารถประเมินได้นะคะ โอเคงั้นข้อนี้ต้องข้อไหนเนี่ย ข้อที่สามใช่ไหมคะควรได้รับใช่ไหมสรุปว่าข้อแรกเนี่ยเลือดสดห้ามนะคะ แล้วก็ preterm ห้ามนะคะ เพราะว่าอายุการยังไม่ครบกำหนดนะคะ ต่อไปครรภ์หลังนะคะสามสิบเจ็ดสัปดาห์ครบกำหนดแล้วนะ มีประวัติอัลตราซาวด์พบรกเกาะต่ำใช่เลย ก็ห้าม พี วี เด็ดขาด เพราะฉะนั้นก่อน พี วี ทุกครั้งเราจะต้องถามคนไข้ก่อนว่า คนไข้ตอนฝากท้องหมอเคยบอกไหมว่ามีโรคเกาะต่ำมีเลือดออกมีอะไรไหมและ confirm โดยการดูกำหนดฝากฝากท้องอีกครั้งหนึ่งว่าคนไข้มีประวัติโรคเกาะต่ำหรือเปล่านะคะ เพราะส่วนใหญ่คุณหมอจะเขียนไว้ ต่อไปนะคะมาที่ข้อต่อไปคือท้องแรกนะคะสามสิบเก้าสัปดาห์ เจ็บครรภ์บริเวณมดลูกส่วนบนลงมาส่วนล่างคำว่าเจ็บครรภ์เอ่อจากมดลูกส่วนบนลงมาส่วนล่างแปลว่าอะไร แปลว่าเจ็บครรภ์จริง เจ็บจริงจะเจ็บจากมดลูกส่วนบนนะคะ ลงมาส่วนล่างนะคะ แต่ถ้าเจ็บเตือนจะเจ็บยังไงคะ เจ็บเตือนจะเจ็บบางทีอาจจะเจ็บรอบๆสะดือแล้วก็ลงมาส่วนล่าง หรือว่าอาจจะเจ็บที่หน้าท้องส่วนล่างเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ เพราะนั้นถ้าเจ็บจริงต้องเจ็บมาจากข้างบนลงมาส่วนล่าง การเจ็บแบบนี้ก็จะมีประสิทธิภาพทำให้ปากมดลูกเปิดและไล่ตัวทารกให้ engagement ได้ มีมูกปนเลือดแปลว่าอะไร มีมูกปนเลือดแสดงว่ามีการเปิดของปากมดลูกบ้างแล้วใช่ไหมคะ มูกปนเลือดแปลว่าเป็นอาการของการเจ็บครรภ์เข้าสู่ระยะคลอดปากมดลูกเปิดบ้างแล้ว แต่ถ้าเลือดสดแปลว่าอาจจะมีโรคเกาะต่ำดังนั้น ข้อนี้แสดงว่าคนไข้อาจจะเจ็บเอ่อมีอาการเจ็บครรภ์จริงแล้ว เพราะว่าเจ็บจากส่วนบนลงมาส่วนล่าง แล้วก็เริ่มมีมูกปนเลือดแล้ว เพราะฉะนั้นเคสนี้ถือว่าคนไข้เนี่ยไม่มีภาวะผิดปกตินะคะ อายุครรภ์ก็ครบกำหนดแค่นี้สามารถตรวจภายในได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรวจภายในได้ตอบข้อสี่นะคะ ต่อไปมาที่ข้อสี่นะคะ ผู้คลอดครั้งแรกตรวจภายใน cervix อ่า dilatation แปดเอ่อสองเซน effacement ห้าสิบครั้งแรกนะคะสองเซนห้าสิบแสดงว่าอยู่ในระยะ latent station ลบหนึ่งนะคะ เวลาทำข้อสอบอะไรที่ปกติก็ขีดไว้ว่าปกตินะคะเอ่อ vertex presentation ข้อนี้ขออภัยโจทย์ผิดนะคะ โจทย์ผิดอ่ะเอานี้ออก สองเซนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ station ลบหนึ่ง เอ็ม อาร์ น้ำเดินแล้ว ถ้า แอล เอช เอ คืออะไรคะ แอล เอช เอ คือท่าก้นนะคะ left sacrum anterior คือท่าก้น ทีนี้ท่าก้นเราจะฟัง fetal heart sound ตรงไหน อ่า ท่าก้นเราจะฟัง fetal heart sound ไหนคำว่าซ้ายนี่หมายถึงซ้ายมือแม่นะคะ L แล้วก็ R อะ ด้านซ้ายนะคะ ซ้ายมือแม่แล้วก็ เพราะฉะนั้นเราจะฟัง fetal heart sound ด้านไหน ถ้าเมื่อไหร่เป็นท่าก้น แสดงว่าตรงนี้เป็นก้น ตรงนี้จะต้องเป็นหัว ถูกไหมคะ ตรงนี้เป็นก้น เวตำแหน่งของหัวใจอยู่ตรงไหน หัวใจก็อยู่ที่ที่หน้าอกด้านด้านด้านซ้ายของของเด็กใช่ไหมคะ หน้าอกด้านซ้าย เพราะฉะนั้นจำไว้เสมอว่า หัวใจจะใกล้กับหัว หัวใจจะใกล้กับหัว หัวอยู่ตรงไหนจะได้หัวใจตรงนั้น ในกรณีเป็นท่าก้นแสดงว่าก้นอยู่ข้างล่าง ก้นอยู่ข้างล่างนะคะ ก้นอยู่ข้างล่าง หัวอยู่ข้างบนแสดงหัวใจอยู่ข้างบน หัวใจอยู่ข้างบน เพราะหัวใจต้องใกล้กับหัว อ่า ทีนี้ตำแหน่งเมื่อไหร่เป็นท่าก้น ตำแหน่งเสียงหัวใจที่เราจะฟังได้จะต้องเหนือสะดือ จะต้องเหนือสะดือใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กเป็นท่าอะไร ท่า L ท่า left sacrum anterior แสดงว่าเราต้องฟังด้านซ้าย เราต้องฟังได้ด้าน left ใช่ไหมคะ แล้วก็เหนือสะดือด้านซ้าย อ่า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อหนึ่งนะคะ แต่ในกรณีตรงกันข้าม ถ้าสมมุติว่าเป็นท่าปกติ ถ้าหัวอยู่ข้างล่างล่ะคะ ในกรณีที่เป็นท่าหัวอยู่ข้างล่าง ก้นอยู่ข้างบน เป็นท่าปกติ เช่น R O A L O A เนี่ย แน่นอนว่าคำตอบจะต้องเป็นต่ำกว่าระดับสะดือถูกไหมคะ แล้วค่อยไปดูว่าหลังเด็กอยู่ด้านไหน อ่า เช่นเดียวกัน ถ้ากรณีที่ใกล้จะคลอดและ ใกล้จะคลอดแล้ว หัวเด็กจะต้อง engage ลงมา เยอะแล้ว station ประมาณไหน บวกสองบวกสามใช่ไหมคะ ถ้าหัวเด็กบวกสามและกำลังจะมี extension คือการเงยขึ้นและกำลังตัดฝีเยอะและเพราะตำแหน่งเสียงหัวใจจะอยู่ไหน ตำแหน่งเสียงหัวใจจะอยู่ข้างล่างบริเวณเหนือหัวหน่าวบริเวณหัวหน่าว ทีนี้จะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาหรืออยู่ตรงกลางคำตอบคืออยู่ตรงกลาง เพราะเวลาเด็กใกล้จะคลอดเนี่ยเด็กจะนอนนอนคว่ำลงนะคะ นอนคว่ำลงนะคะ โอเค ตำแหน่งของเสียงหัวใจเวลาใกล้จะคลอดแล้ว station บวกสองบวกสามส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณเอ่อเหนือหัวหน่าวตรงกลางเหนือหัวหน่าวนะคะ ตรงกลางเหนือหัวหน่าวเล็กน้อย อ่า ตรงนี้นะคะ เข้าใจไหมคะ โอเคนะ หวังว่าจะทำได้ ต่อไปข้อห้า ข้อห้านะคะ ข้อห้าผู้คลอดครั้งแรก สามสิบแปด สัปดาห์ขนาดรกคลอด แปดจุดศูนย์ศูนย์ นตรวจภายใน สี่ เซน effacement ร้อย ถ้าปกติหนูก็ขีดไปนะว่าปกติ station ศูนย์อืม interval duration ปกตินะคะ severity ปกติ fetal sound ปกติควรประเมินเสียงหัวใจทารกอีกครั้งเวลาใดอ่า ทีนี้เราจำได้ไหมว่า active active พี วี ทุกเท่าไหร่ ฟังเสียงหัวใจทุกเท่าไหร่จับ contract ทุกเท่าไหร่ทำไมถึง active เพราะแค่นี้คือ สี่ เซนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะจำให้ได้นะคะ latent latent พี วี ทุก สี่เอ่อ ฟัง fetal sound บวก contraction ทุกเท่าไหร่ทุกหนึ่งชั่วโมง อ่า แต่ในกรณี active phase ไงคะ active phase พี วี ทุกสองฟัง fetal sound บวกจับ contraction ทุกสามสิบนาที โอเค ทีนี้ในระยะ active phase หากมีอาการผิดปกติ มีความเสี่ยงอื่น ๆ นะคะ มีความเสี่ยง มีภาวะแทรกซ้อนอื่น ๆ ในกรณีเราไปเรียนสู่แอคอาจจะต้องปรับตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็นทุกสิบห้านาที โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ระยะเบ่งนะคะ ระยะที่สอง ระยะที่สองยังไง ระยะที่สอง ระยะที่สองก็ พี วี ก็แล้วแต่นะคะ แต่ฟัง fetal sound บวกเอ่อจับ contract เนี่ย ทุกสิบห้านาที ถ้าเสี่ยงมาก ๆ มีความผิดปกติทุกห้านาที โดยสามารถ on monitor E F M ไว้ก็ได้ อันนี้ต้องจำให้ได้ ดังนั้นข้อนี้จะตอบอะไรข้อนี้สี่เซนจัดอยู่ในระยะ active phase เพราะนั้นต้องตอบว่าฟัง fetal sound ทุกสามสิบนาที ฟังไปครั้งสุดท้ายตอนไหนตอนแปดน เพราะนั้นต้องตอบข้อสามข้อสองแปดสามศูนย์ก็คืออีกสิบอีกสามสิบนาที แต่ถ้าถามว่าฟัง fetal sound แล้วก็จับเออ แล้วจับ contract ละกี่โมง ก็เช่นเดียวกันสามสิบนาที แต่ถ้า พี วี ทุกสองอันนี้ต้องจำให้ได้นะคะ อันนี้ต้องจำให้ได้นะ โอเคค่ะ ต่อไป ต่อไปมาข้อหกนะคะ ข้อหกนะคะ ตรวจภายในผู้คลอด cervix เปิด เก้า เซน effacement ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็ม ไอ อนุติกนะคะ เวลาทำข้อไหนผิดปกติ เก้า เซนนี้วงไว้หน่อยแปลว่าเราต้องดูแลใช่ไหมคะ เอ็ม ไอ station บวก หนึ่ง interval ดี แต่ duration น้อยจังนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ เก้า เซน duration เกินเท่าไหร่ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบห้า และ หกสิบ ก็ยังได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ pain สองคะแนน ควรใช้เทคนิคบรรเทาปวดแบบไหน ก็คือหลักการคืออะไรนะคะ มีการหันใจแบบบรรตัวบท slow breathing คืออะไร slow breathing ก็คือ เอ่อศูนย์ถึงสามใช่ไหมคะ shallow breathing เท่าไหร่คะสี่ถึงเจ็ด painful คือเท่าไหร่คะแปดถึงแปดถึงสิบหรือแปดถึงเก้านี่แหละ แต่ว่าสิบเซนก็ควรจะเบ่งได้แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นน่าจะประมาณแปดถึงเก้าอ่ะ ทีนี้ แค่นี้เก้าเซนใช่ไหม เพราะนั้นเก้าเซนต้องตอบว่าเป็น painful breathing painful breathing เป็นการหายใจยังไง เป็นการหายใจเข้าล้างปอดก่อน แล้วหลังจากนั้นหายใจเข้าทางจมูก เอ่อทางทางทางจมูกพร้อมกับปากเร็วๆ แล้วก็พ่นลมหายใจออกยาวๆเขาเรียกว่าหายใจคล้ายๆกับเป่าเทียนใช่ไหมคะ หอบหอบแล้วก็เป่าฟู่นะคะ แล้วก็นะคะ แล้วก็หายใจอีกตอนเจ็บนะคะ ก็หายใจเข้าหายใจเข้าแล้วก็เป่าฟู่หายใจเข้าหายใจเข้าแล้วก็เป่าฟู่ให้ได้ประมาณสักสามสี่ครั้งช่วงที่มดลูกบีบ เราจะหายใจแบบนี้คือตอนมดลูกบีบนะคะ เช่นเดียวกันถ้าเป็นอ่าปากมดลูกเปิดสักสักสี่เซนใช่ไหมคะ เราก็ต้องหายใจเป็น shallow shallow เป็นยังไง shallow ก็คือหายใจเร็วๆ แต่ว่าไม่ต้องเป่าออก หายใจเร็วๆ แต่ไม่ต้องเป่าออกนะคะ อ่าเนาะเพราะฉะนั้น painful คือหายใจแบบเป่าเทียนใช่ไหมคะ หายใจแบบเป่าเทียน หายใจเร็วๆเร็วๆแล้วก็เป่าออก แล้วก็เร็วๆเร็วๆแล้วก็เป่าออกนะคะ เป็นการหายใจตอนที่ปากมดลูกเปิดเก้าเซนอ่ะต่อไป ผู้คลอดครรภ์แรกนะคะ จริงๆ ถ้าโจทย์ยาวเนี่ยครูแนะนำว่าให้อ่านบรรทัดสุดท้ายก่อน อันนี้ก็ส่งเสริมการคลอดอย่างไรเรารู้แล้วว่าเขาถามส่งเสริมนะคะ ทีนี้เรากลับมาอ่านตอนนี้เราอ่านตรงหนึ่งคือตรงอ่าบรรทัดสุดท้ายสองคืออ่านมาอ่านโจทย์ใหม่สามคืออ่าน choice นะคะ เราอ่านแค่นี้ถ้าทำไม่ได้ข้ามไปเลยนะคะอ่ะผู้คลอดครรภ์แรก เวลา P ศูนย์ให้เรียกว่าผู้คลอดครรภ์แรก ผู้คลอดครรภ์แรกเปิดภายในสามเซน effacement ร้อยถือว่าเป็นระยะไหน ระยะ active phase นะคะ ถ้าเมื่อไหร่สามเซนเจ็ดสิบห้าขึ้นไปถือว่าเป็นระยะ active phase น้ำเดินแล้ววงไว้หน่อยนะคะ station ลบหนึ่งเอ่อ interval ดี duration ดี severity ดีบนเจ็บครรภ์จะส่งเสริมการคลอดยังไงอ่ะทีนี้หลักๆก่อนที่จะไปดู choice อ่าดู choice ก่อนก็ได้หนึ่งให้ลุกเดินข้างเตียงสองให้กำลังใจอยู่เป็นเพื่อนสามจัดท่านอนตะแคงซ้ายสี่กระตุ้นให้ถ่ายปัสสาวะทุกสองถึงสามชั่วโมงอ่ะหลักการคืออะไร หลักการคือถ้าน้ำเดินแต่ station เป็นไงครูเคยสอนแล้วลบหนึ่งลบสองลบสามจะต้องไง ห้ามเดินนะคะ ห้ามเดินหรือห้าม ห้ามที่จะทำให้ สายสะดือพลัดต่ำเพราะถ้าเราเดินก็เหมือนที่ครูบอกว่า หัวมันไม่ fix อะการลบอะถ้ามัน fix กันต้องอยู่ station ศูนย์แต่ถ้าเมื่อไหร่ station ลบหนึ่งลบสองแสดงหัวไม่ fix เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรจะเกิดสายสะดือพลัดต่ำได้ เราก็เลยจะไม่ให้คนไข้ที่นั้นเดินแต่ ส่วนนำยังไม่ fix ที่ station ศูนย์ลุกเดินอ่ะ ดังนั้นข้อที่เดินข้างเตียงก็ตัดไปเลยไม่เอาใช่ไหมคะ แล้วไม่เอาก็ตัดขีดไปเลย ต่อไปให้กำลังใจอยู่เป็นเพื่อน อืมมันไม่ได้ส่งเสริมความก้าวหน้า แต่ก็ลองดูอ่ะ จัดท่านอนตะแคงซ้าย ถ้านอนตะแคงซ้ายช่วยอะไร ช่วยป้องกัน fetal distress inferior vena cava ถูกไหม โดนกดเพราะนั้นไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยว ต่อไปกระตุ้นให้ถ่ายปัสสาวะทุกสองถึงสามชั่วโมงอ่ะระหว่างข้อนี้กับข้อนี้ ข้อสี่กับข้อสองข้อไหนน่าจะถูกที่สุด ตอบว่าน่าจะเป็นข้อสี่เพราะการถ่ายอุจจาระเอ่อถ่ายปัสสาวะทุกสองถึงสี่ชั่วโมงจะช่วยทำให้ ส่วนนำเคลื่อนต่ำได้ง่ายนะคะ แต่พอปัสสาวะไม่ full bladder ก็ไม่ปัสสาวะก็ไม่ไป ขัดขวางการเคลื่อนต่ำของส่วนนำอ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปมาที่ข้อแปดมาที่ข้อแปด ผู้คลอด ครรภ์แรกนะคะ ผู้คลอดครรภ์แรกกูจะจำไว้เสมออ่านที่ P ขออภัยเดี๋ยวเราไปที่บรรทัดสุดท้ายก่อนอ่าอ่าอันดับแรกการพยาบาลข้อใดเหมาะสม อ่าแสดงว่าเขาถามการพยาบาลอ่ะอันดับที่สอง ผู้คลอดท้องแรก สี่สิบเอ็ด สัปดาห์วงไว้หน่อย ตรวจภายในสามตรวจภายในเมื่อ สามสิบ นาทีที่แล้วปากมดลูกเปิด เก้า เซน บางร้อยเปอร์เซ็นต์ station บวกหนึ่งถุงน้ำยังอยู่ อัตราการเต้นหัวใจปกติ ขอเข้าห้องน้ำบอกว่าปวดถ่ายอุจจาระ ครูสอนแล้วนะคะว่าหลักการปวดถ่ายอุจจาระเท่ากับอะไร ปวดอุจจาระเท่ากับ เท่ากับปวดเบ่ง ปวดเบ่งคลอด เพราะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือ พี วี ก่อน ถ้าเราให้เข้าห้องน้ำจะเกิดอะไร จะเกิดการถ่ายเอ่อจะเกิดการเบ่งคลอดนะคะ จะเกิดการเบ่งคลอดใน ห้องน้ำ เพราะนั้นในกรณีที่คนไข้บอกว่าปวดอุจจาระสิ่งที่ต้องทำคือการตรวจภายใน นะคะอ่าทีนี้ให้เข้าห้องน้ำถ่ายอุจจาระได้ไหมไม่ได้นะคะ เพราะเก้าเซนแล้วเห็นไหมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆก็ถูกนะ ตรวจภายในเพื่อมาปากมดลูกก็ถูกนะคะ เปิดโอกาสให้พ่อไม่เบ่งให้เขาประเมินโอกาสองยางค่ะ อันนี้เราค่อยเราจะให้คนไข้เบ่งต่อเมื่อ fully แล้วในครรภ์ไม่ว่าครรภ์แรกหรือครรภ์หลังนะคะ ถ้าเราถ้าเบ่งก่อนจะเกิดอะไร ถ้าเบ่งก่อนจะเกิดความเหนื่อยล้า นะคะ จะเกิดความเหนื่อยล้า จะเกิดปากมดลูกบวม คนไข้ก็ จะคลอดยากนะคะ แล้วก็จะไม่มีแรงเบ่ง เพราะนั้นถ้าคนไข้ยังไม่ fully ห้ามให้คนไข้เบ่งเด็ดขาดเนาะ เพราะนั้นระหว่างหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆกับตรวจภายในก็ต้องเลือกตอบตรวจภายในนะคะ มันดูมันถูกทั้งสองข้อแต่ ข้อที่จำเป็นที่สุดเวลาคนไข้บอกปวดถ่ายอุจจาระคือการตรวจภายใน นะคะ ต่อไปพยาบาลควรย้ายผู้คลอดรายใดเข้าห้องคลอดเป็นลำดับแรกอ่ะข้อนี้เราก็จะออกประจำใช่ไหมคะอืม เรามาดูกันก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ท้องหลัง เจ็ดเซน หลักการคืออะไรท้องหลัง แปดเซนท้องแรกเท่าไหร่ สิบเซน fully นะ fully เคยคลอดเร็ว ห้าถึงหกเซนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหลักการมีเท่านี้เอง หลักการของการคลายย้ายท้องคลอดมีเท่านี้อ่ะทีนี้ท้องหลังเจ็ดเซนตัดเลย ไม่ใช่ ท้องหลังแปดเซนอุ้ยเก็บไว้ก่อน ท้องแรกสิบเซนอุ้ยเก็บไว้ก่อน ท้องแรกเก้าเซนตัดออกเลย โอเคไหมคะ เพราะนั้นเราจะมาดูระหว่างท้องหลัง แปดเซนกับท้องแรกสิบเซนอันไหนน่าย้าย เพราะนั้นนอกจากต้องดูก่อนว่าลูกเปิดแล้ว อันนี้คือย้ายได้หมดเลยใช่ไหมคะ เราดูอะถุงน้ำคร่ำเปิดหมดเลย ทีนี้เราต้องมาดู station ว่า station คนไหนที่ต่ำที่สุด อ่ะเพราะนั้น station ของคนนี้บวกสามแล้วก็ดูอะไรอีกอย่างหนึ่งดูการหดรัดตัวของมดลูกว่าบมดลูกรัดตัวถี่หรือยังถ้ามดลูกรัดตัวถี่มากกว่าแล้วเปิด เท่ากันแล้วส่วนนำเคลื่อนต่ำกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบข้อสามนะคะ อืม ต้องตอบข้อสาม แต่เช่นเดียวกันถ้าเคสนี้แปดเซนแต่ station บวกสอง contraction ถี่ไอ้เคสนี้ไหมต้องย้ายเคสนี้ก่อนนะ ต้องย้ายท้องหลังที่แปดเซนบวกสองแล้วก็ contraction ถี่ก่อนนะคะอ่าแต่ในเคสนี้เนี่ย ท้องหลังเนี่ยเขาอะ station ยังอยู่ศูนย์แล้วก็ contraction เขาไม่ค่อยดี เพราะงั้นก็ยังไม่ต้องย้ายไปตอบข้อสามก่อนในข้อนี้ มันเป็นคำตอบข้อสอบวิเคราะห์เนาะ ต่อไปอาการใดที่แสดงให้เห็นว่าเข้าสู่ระยะที่สองของการคลอดนะคะ ชัดเจนมากที่สุด อืม เคสไหนที่อยู่ในระยะที่สองจำได้ไหมที่สอนนะคะ ระยะที่สองมีอะไรระยะที่สองคือปากมดลูกเปิดหมดถูกไหมคะ ใกล้คลอดแล้วถูกไหมคะอาอาการแสดงใดโดยที่เราไม่ต้อง พี วี แล้วคนนี้น่าจะอยู่ในระยะที่สองนะคะ ข้อแรกนะมีมูกปนเลือดออกทางช่องคลอดก็ปกตินะ ต่อไปอยากเบ่งเมื่อมดลูกหดตัวก็เป็นไปได้นะ ต่อไป ปากช่องคลอดอ้าเล็กน้อยอืม ต่อไปตำแหน่งเสียงหัวใจเคลื่อนต่ำอยู่ตรงกลางจริงๆข้อนี้เหมือนจะใช่หมดเลยครูบอกเลยว่าเวลาใกล้จะคลอดเนี่ยเอ่อ จะฟัง fetal sound ได้ตรงไหน ได้ที่บริเวณหัวหนาวถูกไหมแปลว่าหัวมันลงต่ำแล้วโอเคเพราะฉะนั้นก็แสดงว่านี่อาจจะมีการคลอดแล้วแต่ถามว่าในระหว่างสี่ข้อนี้ข้อไหนที่ถ้าเราวิเคราะห์เราคิดว่ามันใช่ที่สุด ก็ต้องตอบเป็นข้อสามนะคะ เพราะอะไร เพราะในขณะที่เบ่งเลยเนี่ยปากมดลูกอ้าแล้วอะค่ะ แปลว่าน่าจะใกล้จะคลอดและน่าจะอยู่แบบ หัวเด็กอยู่ที่ช่องคลอดแล้ว เพราะนั้นก็จะตอบข้อสามเนาะ โอเค เดี๋ยว วิดีโอนี้พักไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อวิดีโอหน้าเนาะ